สวัสดีฮะมาดูคันนี้กันครับ คันนี้เป็น รถตู้หน้าสั้นนะอันนี้เป็นของ FC นะครับ หลังจากที่เราทำรถมาตั้งหลายคันแล้ว FC ก็ตามดูนะครับ ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ของเรานะ ก็เลย อยากจะแต่งบ้าง อันนี้ลูกค้าแต่งมาแล้วรอบคันทำสีใหม่ ลงล้อนะครับ ล้อใหม่ นี่สิบแปด กับยางมิชลิน ทำรอบคันมาแล้วก็มาทำภายในกันบ้าง ที่ถูกเอ่อถูกอกถูกใจ ก็เป็น วี ไอ พี นะครับผมเป็น วี ไอ พี อ่างลึกนะครับคันนี้เป็น Mix and Match ของคันนู้นคันนี้จับมารวมกันนะ ก็จะมี ช่องแอร์ของพี่ตะนะครับ ตะเมืองนนท์นะ แล้วเอ่อพวกลายในเนี่ย ลายในขอบเนี่ยจะเป็นของ พี่แวน วี ไอ พี นะ ข้างหลังก็ออกแบบใหม่ ซาวท้ายนะครับ นะมีไฟ ประมาณนี้ ข้างๆคำทุกคำเนี่ย พี่เอาคิดใหม่เองหมดเลย นะ ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าเป็น luxury ข้างหลังเป็นโลโก้ของรีสอร์ทพี่เขาช้างหินนะครับ นะตรงกลางไปชื่อลูก พี่สปายกับพี่สปันป่ะ <laughs> โทษทีอ่านอังกฤษไม่ค่อยออก ข้างหน้าก็เป็นเลือกกัดคำต่างหากเลย ทุกอย่างอันนี้ modify custom ใหม่หมดนะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่าง เห็นไหม ข้าง you never walking alone นี่ของใครไม่รู้อะไรนะ ลิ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 อะไรเนี่ยครับผมลิลิเวอร์พูล <laughs> ต่อไปครับข้างหน้าเป็น ชั้นหน้า นะครับ แบบมีไฟก็เป็นโลโก้คลับแวนใส่ไปนะฮะ เป็นสมาชิกคลับแวน อ่าแล้วก็จะมีสวิตช์ทั้งหมดนะฮะอยู่ควบคุมอยู่ข้างหน้าเลย นะเดี๋ยว แป๊บนึง อ่ะต่อครับผมเมื่อกี้มีลูกค้าเข้ามานิดนึงนะ อันนี้ลูกค้าก็ เลือก เป็นมือจับแบบอลูมิเนียมนะนี่ไฮแอดสีดำชุดนี้โคตรสวยเลยทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเห็นปะ ชอบมากเลยนะใครยังไม่มีไปหาหาติดตั้งดูได้นะ สวยมากเลยนะ มีสีเงินมีทุกสี เลือกได้เขาทำสีมาให้ได้ สวยมากชอบชอบที่ที่ที่รถติดคันหนึ่งสีอลูมิเนียมคุยนิดนึงนะฮะแต่ตอนนี้กำลังจะหาซื้อเหมือนกัน ตัวมือดึงเนี่ยจะมีมือดึงซ้ายขวาเนี่ย โคตรเท่เลย เท่มากอะชอบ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  อ่าอันนี้เป็นสีทองเนาะแล้วก็จะมีน็อตเป็นหกเหลี่ยมโคตรเท่เลย ใครใครอยากแต่งรถซื้อตัวนี้เพิ่มด้วยกันนี่เท่ดีชอบชอบเหมือนกัน อันนี้เป็นเบาะหน้าแบบมิกกี้เมาส์นะฮะเป็นแบบปีกแบบยกขึ้นมาสูงๆอย่างนี้นะครับเป็นลายข้าวหลามตัด อันนี้เป็นลายของโฟล์คสวาเกนนะถ้าดูดีๆนะเป็น inspire คล้ายๆกัน ดูโฟล์คสวาเกนมาออกแบบประมาณนั้นครับ ที่นั่งก็จะมีซ้ายขวานะครับอ่ารถรุ่นนี้ เบาะหน้า ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นของเดิมมาทำหรือไม่ก็จะเป็นของ เลคาโลมาใส่ก็ได้นะครับเป็นของ custom ก็ได้ custom ก็ใส่ได้วางปุ๊บแต่ต้องเจาะรูเชื่อมใหม่ประมาณนี้แต่ถ้าจะให้ดีให้นั่งแล้ว balance อ่ะ เพราะส่วนมากเอามาตั้งอ่ะ balance ก้นเนี่ยเวลาขับไปแล้วจะรู้สึกเลยมันจะ สูงต่ำไม่เท่ากันนิดนึงนิดนึงเลย ของเดิมดีที่สุดครับแล้วก็มาแปลงที่พีเงาก็ได้ หรือไม่ก็ยกรางสไลด์ใหม่หมดเลยทำดีๆ ร้านดีๆทำก็จะ ก็จะไม่มีปัญหาโอเค ต่อมาก็เป็นเบาะพับนะ ก็พับลงแต่ว่าถ้าไม่ให้มีปัญหา กับขนส่ง ถอดเก็บไว้ได้ก็ได้ใส่เป็นกล่องกลาง ของกลางทางร้านก็มีขายแต่อันนี้พี่ก็จะไม่มีนักเรียนแล้วก็ไม่ได้จดเป็นอ่า ไม่ได้จดเป็นอะไรนะป้ายเหลืองถ้าป้ายเหลืองอะถอดดีกว่าเพราะตรงนี้ก็มีปัญหาเพราะว่าบางทีเราตั้งขึ้นเนี่ยแม่งตำรวจจับไปแก นะข้างๆเป็นกล่อง พักแขนนะครับเดี๋ยวไปดูกันแขน แต่จริงๆมือจับสวยมาก มาถ้ามีหูช้างด้วย มาวิ่งไปดูกันครับ นี่ อันนี้เป็นกล่องเท้าแขนมีไฟนะครับอันนี้เป็นนวมบุนวมเพื่อความนิ่ม แล้วก็มีสวิตช์ตรงนี้นะ วางวางของได้ตรงตรงนี้วางของได้แล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้ ก็จะเป็นเอ่อ นกสีฟ้าลิเวอร์พูลนะครับผม โอเค ไม่ได้ขิงกันไปนะพี่แป้งพี่แป้ง <laughs> โอเคข้างหน้าเห็นที่อยู่นะครับเป็นขับแวนนะครับผม วิทยุคันนี้ ใช้เป็น Android สิบ นิ้วนะครับผม แล้วก็เป็นต่อพวงมาลัย เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับใส่เท่ๆตัวนี้ก็สวยนะครับก็ของ Camry ก็สวย แล้วแต่คนชอบรุ่นไหนก็ได้ได้หมด Camry ตัวใหม่ก็สวยนะครับแล้วก็ Yaris ตัวใหม่ก็สวย ตัวนี้ก็สวยเท่เหมือนกันนะที่เท่คือเนี่ยมือจับสเหล็กสวยมากไออลูมิเนียม แล้วก็หูช้างถ้าใครไม่ติดเสาเอก็ติดตรงนี้ก็ได้เป็น แจ็คเล็กไปนะครับก็จะมี มิติเสียงขึ้นมา เป็นเสียงรอบคันนะมาดูกันต่อนะมีหูช้างนะครับผม โครงรุ่นนะ อ่ะดูข้างในต่อ เอามาเห็นเออคือนี่คือบันไดนะบันไดมีไฟ อันนี้เป็นเอ่อเมืองนิดนึง สีฟ้ายกชุดก็สวยดีนะครับข้างหลังเป็นป้ายบอก ห้ามสูบบุหรี่นะในรถนี้แต่เขาไม่รับเด็กนะรับเด็กนักเรียน ตอนห้ามเด็กนักเรียนสูบบุหรี่เด็กโต ตามฟ้าไปนิดนึง ขึ้นมาครับเป็น คอนโซล ช้างหินโฮมสเตย์นะครับเบอร์โทรตามนี้ใครจะไปพักนะครับได้เลย เป็นเน้นสีฟ้าตัด warm ก็เอาไว้วางของวางแก้วนะครับ แล้วก็ใครมีของโชว์โชว์นี้ได้เลย วางไว้ข้างในนะฮะโชว์ สวยเลยจบเลยฮะ อ่า อ่ะที่ด้านข้างเห็นแล้วก็จะเป็นลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับแล้วก็มีไฟสองซ้ายล่าง ให้มันสว่างขึ้น คืนให้ได้สว่างเห็นปะ รอบคันเลย นะ ทีวีนะครับเป็นทีวีอ่า ขนาดใหญ่นะ สามสองนิ้วปะ อ่าแล้วก็เป็นสมาร์ททีวีด้วยแต่ยังไม่ได้เปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดูทีหลังนะครับ คือตอนนี้แหละคือทีหลังคือตอนนี้ เราก็เปิดทีวีลงมาโดยการกดสวิตช์ นี่ จอใหญ่ๆบิ๊กเบิ้มอย่างนี้นะครับเป็น smart ฮะ ใหญ่ปะ โคตรใหญ่เลยนะ โอเคข้างบนหลังคาก็จะเป็น ระบบ ดาวเยอะๆแล้วก็มีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับข้างหลังเป็นแอร์ไมโครบัสพร้อมรางสามรางไม่ต้องกลัวไม่เย็นนะ เออเน่ หัวตรงนี้เลย ยิงหัวตรงนี้ลงมาแล้วก็ตรงกลาง เฮ้ยสองรางอันนี้สองรางแล้วจะมียิงข้างๆออกมา ซ้ายขวาเย็นแน่นอนสาดมาทั้งคันนะฮะ เสาท้ายแบบมีไฟบอกว่าเป็น ลูกชายลูกสาวนะแล้วคันนี้ก็จะมี ยู เอส บี เพิ่ม ทุกจุดนะฮะ ห้าจุด ทุกคนก็สบายชาร์จกันทุกคนเลย ไม่ต้องกลัวว่าแบตจะหมดนะครับ มุมมองจากด้านหลังก็ประมาณนี้เห็นทีวี แล้วก็เห็นหน้าถ้านั่งตรงกลางนะครับเพราะเบาะมันจะ พับอยู่ เราใช้งานตอนไปรับเด็กเท่านั้น อ่ะข้างหน้าเป็นลำโพงแบบหกนิ้ว แล้วก็แจ็คจานขนาดสามนิ้วนะครับ โอเค ไปดูข้างหลังกันบ้าง ดูจากข้างหลัง เบาะคันนี้มันเป็นเบาะเอ่อ สามแถว วี พี นะครับ เดี๋ยวเอาตัวไม่ออก อ่าโอเคออกแล้ว เออมีกล้องหลังด้วยนะไว้ถอยกับจอจะใหญ่สิบนิ้ว นี่ แป๊บหนึ่ง อ่ะ โอเคครับมาด้านหลังนะครับคันนี้ก็เป็นแอร์บัสท้าอยู่นี่นะ คันนี้ก็จะเป็นลาย พระจันทร์กับพระอาทิตย์ซ้ายขวานะครับแล้วก็เล่นไฟตรงกลางนะครับให้คนหนึ่งเป็นพระจันทร์คนหนึ่งเป็นพระอาทิตย์นะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์ ช่อง return นะครับ เยอะๆหนาๆ ไฟเยอะๆเลื่อมๆโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ชุดเบาะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์ วี พี สามแถวนะครับไม่ไม่ใช่รางสไลด์นะธรรมดา เพราะว่าไม่ได้ขนของรับนักเรียนนะครับ นี้ก็จะเป็น มิกกี้เมาส์อย่างที่บอกนะครับลายเหมือนข้างหน้าเลยลายเบาะหน้าเปี้ย แล้วมีคนถามว่าทำไม ต้องเปลี่ยนเบาะเป็นเบาะ วี พี เพราะว่ามันนั่งสบายกว่าเยอะคน ลูกค้าที่เรียกไปแต่ละคันเอาเบาะเดิมมาล่นสามแถวเนี่ย เขาบอกว่า มันนั่งแล้วมันแข็งนั่งลำบาก เท้าแขนก็ไม่มีตัวนี้มีรับแขนด้วยนั่งสบาย แล้วก็เป็นสัดส่วนนะครับก็คือตัวต่อตัวมันจะใหญ่ขึ้น นั่งไม่ไปเบียดเขาแขนไม่เบียดกันอันนี้ก็โอเคขึ้น แล้วช่วงเท้า เนี่ยช่วงช่วงอะไรนะ ขาเราเนี่ยมันพอดีมันรับกับกับอ่า เวลาเรานั่งพอดี เขาก็ชอบกันสิครับ ดีกว่าไปนั่ง เบาะเดิมมันจะเล็กมันจะสั้นกว่าเยอะ นั่งก็จะเมื่อยนิดนึงนะ โอเค ใครอยากจะแต่งแบบนี้ก็ ยังมีคิวอยู่ สามารถ โทรจองกันได้เลยก่อนคิวเดือนนี้จะเต็มนะครับผมตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไปละบ๊ายบายกับรถพี่แป๋งนะครับ สามารถ custom เองได้หมดเลยนะเลือกได้หมดเลยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ อ่ะ เอฟ ซี บอกนะครับต้องการเลยผมต้องการแบบ สไตล์ของผม นะ ไม่ว่าจะเป็นรางแบบใหม่แบบที่เขาเลือกเองแล้วก็คำที่เลือกเอง นะ เอฟ ซี ตามผมมานานแล้วแล้วก็ มาเอารถมาทำกับผม ต้องการสิ่งที่อยากได้ก็บอกกันเข้ามาสามารถทำให้ได้ไม่ว่าจะเป็นไฟที่เยอะขึ้น แอร์กี่รางรางเดียวก็ใส่ให้ได้ถ้าอยากจะได้รางเดียว แค่บอกมาเท่านั้นนะฮะ เอฟ ซี ก็ถูกใจเลยสวยมาก แล้วก็เป็น เอฟ ซี ของลิเวอร์พูล สามารถ custom ทุกอย่างได้ในนี้ที่เห็นนี่เลย โอเคใครเข้ามารีบเข้ามาเลยครับก่อนที่จะเต็มสวัสดีครับ